ห้องเครื่องล้างให้แล้วขาวๆครับ
ครับ
ห้องเครื่องสภาพดี ล้างให้หมดเลย ฟังเสียงอีกรอบนึง
<laughs>
ลองอีกทีนึง
มันสั่น
ได้รอบมันก็นิ่ง
อ๋อ <laughs>
เสียงอย่างนี้
มันเป็น ของมันเลยป่ะครับนี่
ของมันเอกลักษณ์ของมัน
เอกลักษณ์ของมันเลย
ก็เท่ดี เสียงมันไม่เหมือนใครดี
ผมนึกว่าพี่เป็น ทำเองหรือเปล่าไม่รู้
เสียงมันเป็นอย่างนี้
เป็นของมันเองเลย
เสียงมันเป็นอย่างนี้เวลาผ่อน
โอ้
ได้เลย สั่งได้รุ่นนี้ มารุยาม่า
มารูยาม่าอันนี้เครื่อง
ญี่ปุ่นมือสอง พร้อมใช้
พร้อมใช้ตัวนี้3,700
100 บาท มารับรถให้200
อ๋อถ้ามารับเอง
ใช่น็อตหัวเกียร์จาระบีอัดให้แล้ว ยังลื่นๆน็อตยังดีๆอยู่นะ ลงยาก นั่นแหละ ความเก่าก็ประมาณนี้
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานลองสตาร์ทเครื่อง นี่มันติดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ดึงอย่างเดียว สองนิ้วเกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมาให้สุดเลย ลองเร่งนะ เสียงแน่นๆแรงๆรอบเดินเบานิ่งๆ
ยอดเลย สุดยอดเลยเครื่องนี้
เก่าแต่สมบูรณ์
เครื่องยังดีอยู่นะครับใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในแชท
ลองอีกทีนึง สองนิ้วดึงเลยเกี่ยวเข้ามา ดึงขึ้น
ตัวนี้จบที่ 3,700 นะครับ
3,700 บาท พร้อมส่งเลย เครื่องเก่าญี่ปุ่นเลย
เครื่องเก่าของญี่ปุ่นนะครับ
มือสองราคา 3,500 รวมบริการส่งฟรี แนะนำถึงที่เลยวิธีการใช้ สินค้าได้ตามสภาพเลยตามเครื่อง
เครื่องนี้ขาย 3,500 ครับผม
เอายังติดเครื่องไหม
ลองเครื่องหน่อยนะ
เอาเครื่องนะเช็คน้ำมัน อันนี้นี่เปิดแนะนำเวลาคนไม่เคยใช้ นี่ งัดตัวนี้ขึ้น เปิดโช้คเอาลงนี่ปิดโช้คเราจะติดครั้งแรกเราปิดโช้คก่อนโอเคปิดกอง
อ๋อ
ปิดฝาก่อน สตาร์ทเลย
โอ้นุ่มเลย
แล้วติดแล้วเอางัดตัวนี้ขึ้น งัดตัวนี้ขึ้นเปิดโช้ค เร่ง สวิตช์ดับอยู่ตรงนี้
โอ
เดี๋ยวลองอีกที
้
สตาร์ท
ถ้าเครื่องมันร้อนแล้ว สตาร์ทง่ายเนาะ
สตาร์ทเลยเครื่องติดแล้วก็สตาร์ทง่าย ตำหนิมีอะไรไหม ถังน้ำมันไม่มีรอยปะรอยแตกนะ เดิมๆมาหมดเลย สายเขาเห็นได้หมดเลย
ถ้าเกิดลูกค้าเขาอยากเปลี่ยน ตัวคันเร่ง
แต่งให้ได้
แต่งได้นะ
ได้ คันเร่งแว้นๆก็ประมาณไม่เกินน่าจะอยู่ประมาณ100แต่ตัวเนี้ยถ้าใช้คันเร่งตัวเนี้ยมันจะถนอมเครื่องมากกว่า
อ๋อ
มันจะ save เครื่องกว่าคันเร่งแบบแป้นๆเพราะว่าเครื่องมันเล็ก มันไม่แรงเหมือนเครื่องใหญ่มันเอารอบเสมอมันจะดีเวลาตัดหญ้าเร่งไว้เลย จะดี
ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นมือสอง
อันนี้ 2 ทีอันนี้ผสม2
ภาพ
ที
สองที่เครื่องสองจังหวะ นุ่มๆเนียนๆติดง่าย
เสียงนุ่มดี น่าลองนะ ใครต้องการนะครับ สอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวจะลงลิงก์ให้
มีส่งให้แนะนำวิธีใช้ให้
โอเค
อันนี้มัน
เครื่องนี้เป็นอะไรนะ
เครื่องร้องไห้
อ้าว
เครื่องตัดหญ้าร้องไห้ของญี่ปุ่น
อ้าว
ของเคียวริสึ เวลาสตาร์ทติดหรือเวลาปล่อยคันเร่งหรือเร่งเครื่องมันจะ
<laughs>
เหมือนคนร้องไห้เขาเรียกเครื่องร้องไห้ ก็เลยให้มา
ไหนลองให้ผมดูหน่อย
ร้องไห้
มันเป็นเสียงยังไงเนี่ย
เดี๋ยวแยกน้ำมันกัน
อ๋อ โอ้อุปกรณ์ของมันนี่
เต็มแล้ว ดึงโช้คอยู่ตรงนี้
โอ้
สวิตช์อยู่นี้ที่ต่อสวิตช์เป็นแบบ
ออกแบบเท่เลย
NN ละ
อ๋อ
สตาร์ทเลย
อืม
ติดแล้วก็โช้คลงสตาร์ท
อืม
เสียงมันดีเสียงนุ่ม ค่อยๆค่อยๆเร่ง เครื่องร้องไห้
โอ้ยไอ้กล้องก่อน ได้ดูมาเลย <laughs> โอ้
เป็นอย่างเงี้ย
โอ้สุดยอด
สลิงไงมันเป็นสลิงมันเลยจะสายหน่อยมันจะเวลาไปชนตอชนหินมันจะ
อ๋อ อ๋อ มัน
ไม่สะบัดแรง
อ๋อ อันนี้ มันต่างไงกับเครื่อง สองเครื่องครับ
ไอตัวนี้ก็จะเป็นสายไส้ในมันเนี่ยมันเป็นสลิง
ตัวนี้ อ๋อ
แล้วก็ไอตรงคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันเป็นคาบูจูนผ่อนเบาเหมือนเลื่อยยนต์
อ๋อ
รอบมันจะมาเร็วแป๊ดแป๊ดติดมือดี
อืม
แต่เครื่องมันเล็กเฉยๆมันเลยดูรู้สึกว่ามันไม่ห้าวเฉยๆจริงๆเสียงมันดี
อืม เสียงดีเหรอเอาเสียง
เสียงมัน
อ๋อ
เสียงมันร้องไห้หน่อย
<laughs>
เครื่องเศร้าไอ้พวกนั้นจะแป๊ดจะยาวๆไอ้นี่เวลาปล่อยคันเร่งมันจะ
เนี่ย ราคาเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็จะปล่อยสัก 3,800 บาทไป
3,800
ขอค่าแฮนด์หน่อย100
อ๋อ แต่ว่าเครื่องเรากับสีแดงเนาะ
ไล่เลี่ยกัน
ไม่เรียกกันเนาะครับ
ซีซีไล่เลี่ยกัน
อืม
ซีซีไล่เลี่ยกัน
เครื่องนี้ชอบเสียงนี่แหละ
น้ำมันหมดแล้วถ้าน้ำมันต้องผสมใหม่หมดแล้วมั้งแต่น้ำมันมีอยู่สตาร์ทลองได้
อันนี้ โอ้โหโห
น็อตประมาณนี้ ถังน้ำมันไม่แตกมีขาตั้งตัวนี้รุ่นนี้มีขาตั้งให้
อ๋อไอ้ทุกเครื่องมันไม่มีอ่ะ
บางตัวมีบางตัวไม่มีตามสภาพเลย
อ๋อ
ห้องเครื่องล้างให้แล้วขาวๆครับ
ครับ
ห้องเครื่องสภาพดี ล้างให้หมดเลย ฟังเสียงนะ
<laughs>
ลองอีกทีนึง
อ๋อมันสั่น
เร่งได้รอบมันก็นิ่ง
อ๋อ
ตอนผ่อนมันจะเสียงอย่างนี้
มันเป็นของมันเลยป่ะครับนี่
ของมันเอกลักษณ์ของมัน
เอกลักษณ์ของมันเลย
มันก็เท่ดี เสียงมันไม่เหมือนใครดี
ผมนึกว่าพี่เป็น ทำเองหรือเปล่าไม่รู้
เปล่าเสียงมันเป็นอย่างนี้
เป็นของมันเองเลย
เสียงมันเป็นอย่างนี้เวลาผ่อน
โอ้ <laughs> เหมือนอะไรมันสั่นอะไรไม่รู้เนี่ย ตัวนี้รุ่นอะไรนะ ไอ
รุ่นอะไรอ่ะ
ไอ
เกียวริสึ
เกียวริสึ เกียวริสึ
ใช่ป่ะเกียวริสึอะไร26ป่ะรุ่นอะไรไม่รู้ ไม่รู้อะไม่ใช่สายญี่ปุ่น
เกียวริสึ สุดยอดเลย
เอามาลองเล่นดูเฉยๆ ชอบ